สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมกับ แอล ซี Media News ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจหลายข่าวทีเดียวค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดบรรพชาอุปสมบทราษฎร สิบเอ็ด ชนเผ่านะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงค่ะ
เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเป็นความร่วมมือของคณะสงฆ์และหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ มีเด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ราบสูงจาก สิบเอ็ด ชนเผ่า ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดทางภาคเหนือ ที่มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า รูป โดยมีนายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวถึงการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ว่า เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่สูง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน และหากเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็จะบวชเป็นธรรมจาริก เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนากันต่อไป นับเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานอีกมิติหนึ่งของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมหลักธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ให้อยู่ในจิตใจของเด็กเยาวชน เพื่อสร้างคนดีให้สังคม และช่วยสร้างสังคมที่ดีให้กับประเทศไทยอย่างมั่นคงนะคะ โดยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นตัวเชื่อม ให้เกิดความสงบสุขและความสามัคคีกันค่ะสำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบทแก่ราษฎรบนพื้นที่สูง ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะคะมีกุลบุตรราษฎรบนพื้นที่สูง ได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้วจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รูป แยกเป็นสามเณร เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า รูป และพระภิกษุ สามพันสองร้อยสามสิบ รูปค่ะ ซึ่งการจัดงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ถือเป็นการจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ห้าสิบห้า แล้วนะคะมีราษฎรบนพื้นที่สูงจากภาคเหนือหลายจังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน พร้อมใจเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้โดยมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจำนวน สิบเอ็ด ชนเผ่า ได้แก่ ปกากยอ ม้ง อาข่า ลีซู ลาหู เมี่ยน ไทยใหญ่ ลัวะ ขมุ จีนฮ่อ และชาวพื้นราบถิ่นกันดารนะคะและเมื่อผ่านการบรรพชาอุปสมบทอย่างสมบูรณ์แล้วจะเข้ารับการศึกษาพระธรรมควบคู่กับการศึกษาเล่าเรียนตามหลักสูตรต่างๆทางพระพุทธศาสนาที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่และวัดวิเวกวนารามอำเภอสันทรายซึ่งส่วนใหญ่จะเข้ารับการบวชเรียน สามถึงหก ปีหรือจนกว่าจะสำเร็จหลักสูตรนักธรรมในระดับต่างๆส่วนขั้นตอนในการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ได้ดำเนินการตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด พระและสามเณรทุกรูปจะต้องสวมหน้ากากอนามัยในขณะที่อยู่ร่วมกันทุกครั้งซึ่งถือเป็นการดำเนินการตามแนวปฏิบัติแบบวิถีใหม่ New Normal เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นภายในวัดเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ที่บรรพชาพระสงฆ์และสามเณรที่จำพรรษาในวัดด้วยค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควันกลิ่นอาหารข้างทางและกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐานหรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้างเพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
ข่าวต่อไปนะคะจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการเปิดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมในระดับจังหวัดค่ะโดยมีพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรทางพระพุทธศาสนาตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษาหลักธรรมและร่วมปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้เชิญชวนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโดยการประดับธงชาติและธงธรรมจักรตามถนนสายหลักและสี่แจ่งคูเมืองค่ะพร้อมทั้งร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมรักษาศีลลดละเลิกอบายมุขทุกชนิดและร่วมพิธีเวียนเทียนณวัดใกล้บ้านสำหรับสถานศึกษาขอให้จัดกิจกรรมนิทรรศการส่งเสริมศีลธรรมให้แก่เด็กและเยาวชนส่วนสถานประกอบการร้านค้าสถานเริงรมย์ให้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดในช่วงเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้ได้มีการถวายเทียนพรรษาแก่เจ้าคณะอำเภอและผู้แทนคณะสงฆ์ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในกิจของสงฆ์ตลอดช่วงเข้าพรรษาพร้อมทั้งมอบกิตติบัตรบัวขาวให้แก่กลุ่มสตรีนารีต้นแบบและกลุ่มสตรีแม่บ้านดีเด่นในแต่ละอำเภอที่ได้ร่วมกันส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาและกิจการของคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำส่วนราชการภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day โดยร่วมกันทำความสะอาดบริเวณรอบวัดทั้งการเก็บขยะกวาดเศษใบไม้และล้างห้องน้ำนะคะซึ่งถือเป็นการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลและสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมอีกด้วยค่ะ
ข่าวปิดท้ายในวันนี้นะคะ ในช่วงวันหยุดเข้าพรรษาปีนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดส่วนจัดแสดงนกเพนกวินเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาชมความน่ารักของครอบครัวนกเพนกวินฮัมโบค่ะที่สวนสัตว์เชียงใหม่
เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมด้วยผู้บริหารสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ร่วมพิธีเปิดส่วนจัดแสดงนกเพนกวินฮัมโบอย่างเป็นทางการค่ะโดยภายในส่วนจัดแสดงมีความสวยงามสามารถมองเห็นนกเพนกวินว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนนะคะและก็ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ชมเช่นโชว์การให้อาหารนกเพนกวินด้วยค่ะปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีสมาชิกนกเพนกวินทั้งหมด สิบหก ตัวเพศผู้ เก้า ตัวและเพศเมีย เจ็ด ตัวค่ะสำหรับนกเพนกวินฮัมโบจะเป็นนกที่บินไม่ได้ค่ะอยู่ในกลุ่มนกเพนกวินขนาดกลางความยาวลำตัวประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ สี่ กิโลกรัมมีการดัดแปลงอวัยวะที่ใช้ในการบินมาใช้ในการว่ายน้ำมีหน้าอกและท้องสีขาวหลังมีสีดำส่วนหัวสีดำมีลายเส้นสีขาวคาดจากฐานปากผ่านด้านข้างหัวลงมาถึงคอค่ะ ถิ่นอาศัยจะอาศัยอยู่ทางหมู่เกาะกูโนและชายฝั่งทะเลของเปรูและชิลีทวีปอเมริกาใต้อุณหภูมิที่ต้องการก็คือ ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ นกเพนกวินฮัมโบหาอาหารกินในทะเลเช่นปลากุ้งตัวอ่อนของปูลูกนกเพนกวินก็กินอาหารจากการคายออกจากกระเพาะของพ่อแม่นกเพนกวินนั่นเองค่ะ นกเพนกวินฮัมโบเป็นสัตว์สังคมค่ะ อยู่รวมกันเป็นฝูง ส่งเสียงดังเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร เวลาทักทายกันก็จะใช้ปากหรือว่าคอถูกัน ในฤดูผสมพันธุ์ นกเพนกวินฮัมโบก็จะจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวนะคะทำรังตามโพรงหิน หรือว่าสร้างด้วยก้อนหินหรือกิ่งไม้ ใกล้กับชายฝั่งทะเลค่ะ วางไข่แล้วก็ฟักไข่ปีละหนึ่งครั้ง ในฤดูใบไม้ผลิ วางไข่ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ฟองนะคะ ใช้เวลาฟักไข่ประมาณ สามสิบเก้า วันค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถมาดูสัตว์ชนิดต่างๆได้ ด้วยค่าบัตรผ่านประตูเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้ ลดค่าบัตรผ่านประตู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รีบๆจองกันเข้ามานะคะ ผ่าน Event Top หรือว่าซื้อบัตรได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ต่อ หนึ่ง เจ็ด หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่ซู ดอท คอม ค่ะ และติดต่องานประชาสัมพันธ์ได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ค่ะ
หมดเวลาข่าวจาก แอล ซี Media News ในวันนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามชมได้ในเวลาเดียวกันในวันถัดไปนะคะ วันนี้ดิฉันพิมพินันท์ ผู้พิพัฒน์รายงาน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ